สำหรับหมายเลขแรกที่จะตอบคำถามนะคะ ขอเชิญ MTK 06 ค่ะ ตองวรรณกรพรานสูงเนินค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจเธอด้วยนะคะ และนี่ถือว่าเป็นคำถามรอบสำคัญที่จะตัดสินแล้วว่าเธอจะได้รับตำแหน่งหรือว่าลำดับที่เท่าไหร่ค่ะ
ผมจะอ่านคำถามสองรอบเช่นเดียวกันครับ คำถามนี้ยาวและน้ำลายไหลมาก ฟังดีๆครับ อาหารคือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง คุณจะนำเสนอเมนูอาหารใด เพื่อเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาจังหวัดขอนแก่น เพื่อรับประทานเมนูนี้ ฟังอีกครั้งครับ อาหารคือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง คุณจะนำเสนอเมนูอาหารใด เพื่อเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาจังหวัดขอนแก่น เพื่อรับประทานเมนูนี้ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
ถ้าขอนแก่นนะคะ ต้องขอเสนอเป็นซอยจุค่ะ เพราะมีความแปลกใหม่ ชาวต่างชาติหรือคนต่างพื้นที่เนี่ยยังไม่เคยลอง พอได้ลิ้มรสเข้าไปเนี่ยรู้สึกถึงรสชาติที่มีเอกลักษณ์และแปลกใหม่ ตองเชื่อว่าสิ่งตรงนี้นะคะ เราจะสามารถเป็นการนำเสนอได้ทำให้คนอื่นเนี่ยเห็นขอนแก่นในอีกมุมมองหนึ่งว่าขอนแก่นก็มีดีและอาหารอร่อยเช่นกันค่ะ เป็นการลบทัศนคติอาหารของผู้อื่นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซอยจุนะฮะ อยากกินไหมครับ
ค่ะ แซ่บมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ MTK 06 ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ แซบอีหลีนะคะ
แซ่บอีหลี เคยกินละบอแมนบอ
แซบต้องกินหลาย ๆ เนาะเอาละค่ะสำหรับหมายเลขต่อไปที่จะตอบคำถามนี้นะคะ ขอเชิญ MTK 12 อิง วิชยาดาชาติธีรรัตน์ค่ะ ถ้าน้องอิงพร้อมแล้วเชิญค่ะ
อิงอยากนำเสนอแจ่วบองแบบใส่กระปุกค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ทุกคนนึกภาพตามนะคะ ใส่กระปุกง่ายๆ ทานกับข้าวร้อนๆ พกขึ้นเครื่องบินได้นำไปไหนก็ได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ สามารถทำมาเป็นอาหารฟิวชั่นได้เช่นกัน และสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเห็นว่ามันราคาถูก เป็นธุรกิจชุมชน และเป็นอาหารที่ใครๆก็ทานได้ พกไปไหนก็ได้ เป็นเครื่องเคียงกับอะไรก็ได้ หรือเราสามารถทำให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็คือนำไปขายผ่านช่องทาง TikTok Facebook Instagram ชาวบ้านที่ทำอยู่ก็จะได้รายได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณค่ะ
โอ้โห นี่เธอทำ marketing plan ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
แซบนัวไม่แพ้กันนะคะ
ปลาร้าบองนะฮะขออนุญาตไปส่ายข้าวก่อนนะครับ
ค่ะ ก็คือจกข้าวเหนียวห่อนๆ แล้วก็กินได้เลย
เอาขึ้นเครื่องได้ แต่ไปติดตมเกาหลีนะฮะ
แต่ขอให้ปริมาณไม่ถึง
งง
100 มิลลิกรัมนะคะ เอาละค่ะสำหรับหมายเลขต่อไปที่จะตอบคำถามนี้นะคะ ขอเชิญ MTK 16 ค่ะ พัชจิสุภัตราพุทธวงศ์ค่ะ
พัดจี มาดูกันนะครับว่าเธอจะเลือกเมนูไหน เอาแล้วนะครับ ตั้งสติถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
ค่ะพัชจินะคะขอเลือกเป็นไก่ย่างเขาสวนกวางค่ะ เพราะว่าไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ เป็นชื่ออำเภอนะคะของในจังหวัดขอนแก่น และไก่ย่างเขาสวนกวาง มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากไก่ย่างของที่อื่นอย่างสิ้นเชิงค่ะ จึงอยากให้ทุกคนที่อยู่ในต่างจังหวัด หรือว่าที่อยู่ในต่างประเทศหรือในประเทศไทยนะคะ ได้มาลิ้มลองไก่ย่างเขาสวนกวางค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 3 เมนูที่เรียกได้ว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของขอนแก่น
ซอยจุปลาร้าบองกระปุก และไก่ย่างเขาสวนกวาง รวมๆแล้ว 3 อย่างกินพร้อมกันก็แซ่บอีหลีเด้อ
โอ้โห ถูกต้องค่ะ และตอนนี้เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในฮอนี้ก็หิวไปพร้อมๆกับพวกเราด้วย
ทำไมกินข้าวดึกกันจังเลยล่ะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เราคนอีสานค่ะ
อ๋อ
กินได้ตลอดเวลา